โดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน ในการกำหนดนโยบาย และบริหารประเทศ พรรคการเมืองที่ การอบรมเสริมสร้างความรู้ หลักสูตรพรรคการเมืองคุณภาพดังนี้งานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงได้จัดทำโครงการขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเผยแพร่ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประชาชน เพื่อนำไปสู่การสร้างพลเมืองคุณภาพ และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยนาทกำหนดจัดการอบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพรรคการเมืองคุณภาพ ณ โรงแรมแฟนตาซีรีสอร์ท ซึ่งในวันนี้มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นกรรมการสาขาพรรคการเมืองและประชาชนทั่วไปรวมทั้งสิ้น 100 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท ท่านผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชัยนาท ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านได้ เสียสละเวลาสำนักงานกกต.ใหญ่ วันนี้ท่านจะสังเกตเห็นว่าเรามี ท่านผู้มีเกียรติเหตุที่ มีคนบอกให้มา มีคนเกณฑ์มาหรือเปล่า หรือบังคับให้มา ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าหรือกรรมการสาขาเห็นแล้วว่าท่านมีความเหมาะสม ที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ งานโน้นหน่วยงานนี้อบรมไหมนะครับ เสียงหายปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ที่เราริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกับพรรคการเมือง ทั้ง 77 พรรคการเมือง ร่วมมืออย่างไรครับ ร่วมมือที่จะสร้างวิทยากรนะครับ ท่านจะเห็นท่านวิทยากรที่จะทำหน้าที่ว่าก็มีองค์ประกอบจากทุกๆพรรคการเมืองที่ส่งเข้ามา แล้วก็มีวิทยากรรมให้ความรู้สมาชิกพรรคการเมือง นะครับ รวมทั้งตัวกรรมการสาขาตัวแทนพรรคกลุ่มเป้าหมายหลักๆ ก็คือสมาชิกพรรคการเมือง อบรมทำไมครับ อบรมให้ท่านประชาชนทำหน้าที่สมบูรณ์ นะครับ ช่วยกัน ตรวจสอบสอดส่องการทำงาน ของนักการเมืองมาให้ ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยที่เหตุผล ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันหรือว่าเคย อุปถัมภ์ค้ำจุนกัน ไม่รู้เท่าทันทางการเมือง เพราะฉะนั้น หลักสูตรนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างพรรคการเมืองสำนักงานกกต.แล้วก็นักวิชาการ ที่เขียนหลักสูตรขึ้นมา ให้มีเนื้อระบอบประชาธิปไตย ซึ่ง อาจจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะครับ ซึ่งเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย พลเมืองนะครับ การเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือพรรคการเมืองคุณภาพ นะฮะ ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าไอ้3วิชาเนี่ย มันจะทำให้เราได้
ใครเจอผมในคอร์สที่แล้ว ต้นไม้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้จากดินอุดมการณ์หกหลักลากยังคงกิ่งการกลไกกระบวนการได้เสริมส่ง เหมือนยังไม่ได้ทานข้าว <laughs> เอาโอเคเอาใหม่ครับปรบมือ5 ครั้งดังๆครับ1 2 3 4 5นะครับปรบมือ5 ครั้ง5 ครั้ง โอ้เยี่ยมมาจากต่างประเทศ10 ประเทศ วันนี้มาร่วมกันสัมมนาในที่แห่งนี้เพื่อทำไมครับ เพื่อมาดูระบอบการปกครองและพรรคการเมืองระบอบการปกครองและพรรคการเมืองคุณภาพของเราเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกถูกไหม โอเค อันดับแรกครับ วาดหัวใจของท่าน หน้าแรกเลย วาดหัวใจครับวาดหัวใจ วาดหัวใจในสมุดของท่านนะครับ ในหน้าแรก ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย หัวใจ ของท่าน ใครเสร็จแล้วครับ ขอ ความต้องการของท่าน ขอทางซ้ายมือแล้วกันนะครับ เอายังไม่ได้โอเค ถ้าต้องการอะไรหนึ่งข้อหนึ่งข้อ ตอนนี้กำลังคิดอยู่